Zwei, die.
สวนสวย เมียสวย <laughs> นี่สวนสวยเมียดี <laughs> โอ้ยสวนสวน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไม ยายจะมาอัปเดต ตอนนี้หกโมงยี่สิบนาทีหกโมงเย็นนะ มาอัปเดต <laughs> ตะวันตอนนี้มืดตอนไหน ตอนนี้มืดสามทุ่มกว่านะคะเฮ้ยตะวันตกดินสามทุ่มกว่ามืดนะโอ้เกือบสี่ทุ่มเนาะนู่นตะวันอยู่สูงมากเลย ยายทำกับข้าวให้แฟนยายกินเรียบร้อยแล้วก็ จะมารดน้ำผักแต่ว่ามันยังเหลือเวลาอีกเยอะเดี๋ยวยายจะถอนหญ้าออกจากสตรอเบอรี่เนาะ ถางหญ้า มันมีเวลาทำสวนอีกนานเลยช่วงนี้เนาะ คือวันนี้อากาศมันดีไงปกติมันจะครึ้มมืดฝน ว่าจะดีก็ไม่รู้ว่าจะดีนานแค่ไหนนนมืดมาอีกแล้วแต่ว่า เห็นแดดมันออกนะแดดมันออกมันก็อยากอยากทำงานแต่ว่า หนาวอยู่ที่สิบ สิบหกองศานะ ตอนนี้สิบหกองศาแต่มันเร็วนะเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ลดลดลดเหลือประมาณสิบสองสิบสามเนาะแต่มา มาทำงานเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูหรือเปล่านะตะวันนู่น
ว่าจะมอง
นู่นตะวันนู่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 น <laughs> ดูดิดูหลังคาบ้านยายดูหลังคาบ้านยายไว้ก่อน นู่นหกโมงหกโมงยี่สิบเพื่อนๆ เนาะ เออเออดูดิ คืออากาศมันดีเนาะนี่ยายจะมาถางหญ้าออกจากสตรอเบอรี่อันดับแรกนี่เพราะว่า เดี๋ยวจะได้กินแล้วสตรอเบอรี่เดี๋ยวมาถางหญ้าออกหน่อย เนาะ ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าปลูก ปลูกผักเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวถางหญ้าเสร็จก็ให้รอดูมันมืดๆก่อน ก็ค่อยเอ่อ รดน้ำผัก เนาะ นี่เมื่อเช้ายายถางทางตรงนี้นี่ลองถางทางดูถ้าอากาศถ้าฝนมันไม่ตกมันก็ตายนี่เห็นไหมตอนยายถาง ไอ้ผักลืมผัวมันไม่เท่าไหร่หรอก ถอนง่ายผักลืมผัว ถอนไปมันก็ตายแต่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้มันเป็นผักที่ มันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมันเลื้อย มันยาวมามันก็พันพันพันนะเนี่ยแล้วก็ดื้อไม่ตายนะ ราก รากเขาลึกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัดออกอย่างนี้มันก็ มันต้องขุดออกแต่มันขุดไม่ได้รากเขาลึกเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาเต็มเลยถ้าเป็นผักลืมผัวนะ ถอนออกมันก็ไปหมดนี่ เนาะเดี๋ยวยายจะเอาจอบมาทางทางเอาแค่นั้นแหละเนาะ ดูดิ อุ้ยสวย ปีนี้สตรอเบอรี่ยายสวยมากเลยเดี๋ยวมารอลุ้นผลกันนะลุ้นผล
ปากตอนนี้ทำลำบาก
ต้นฝันสิงโต เรายิ่งตัด <laughs> เรายิ่งตัดรากเขาเขาขึ้นมาใหม่ยิ่งสวย นี่ เห็นไหม <laughs> สวยมากเลยนี่ ต้นฟันสิงโตนะอืม นี่นะเสร็จแล้ว ก็อีกสักวันสองวันถ้าเขาเหี่ยวเดี๋ยวยายก็จะมา เอ่อเอามีดมาทำตรงแบบว่า เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เนาะ ขุดออก เพราะจอบถางเราได้ถางเอา เราถางได้แค่ ตรงที่มันไม่มีสตรอเบอรี่เนาะ เราให้เราให้เขาเหี่ยวก่อน เนาะ แล้วค่อยไปทำอย่างอื่นต่อก่อน นี่เมื่อกี้ยายถอนออก จริงๆถ้าเราขยันเราต้องดึงใบข้างล่างมันออกด้วยนะเห็นไหมนี่ ยายดึงออกเมื่อกี้ บางคนเขาก็เอาฟางมารองเพื่อที่จะไม่ให้สตรอเบอรี่มันมันสกปรกแต่ยายรองไม่ได้หรอกรองตัวทากมากินหมดเพื่อนๆนี่ ทำไปทำมาก็ มันรกเกินแต่ก่อนก็เก็บไว้ นี่มันจะบานแล้วดอกไม้ดอกสีขาวๆถ้าใครดูตอนปีที่แล้วนะจะเห็น นะดอกสีขาวๆนี่ ตรงนี้อันนี้เอาไว้แหละอันนี้ ส่วนตอนนี้ขุดขุดออกเดี๋ยวจะไปปลูกไว้ข้างๆรั้วนี่ขุดเอาทางไอ้เนี่ยเพราะว่ามันรกสตรอเบอรี่เนาะ จะเอาไว้ก็ มันรกขุดออกก็เสียดาย นี่อันนี้ก็ดอกไม้นะเนี่ยเพื่อนๆนู่นก็ดอกไม้นั่นว่ะอุ้ยอันนั้นนี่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  นี่จะออกดอกแล้วนี่หางสุนัขจิ้งจอกเห็นไหมถ้ามันมันอยู่ในสวนอย่างนี้นะมันแก่มาเม็ดเม็ดมันโรยร่วงมามันก็ขึ้นเต็ม เพราะว่ามันไม่มีหญ้า แต่ในสวนข้างหน้าบ้านนะหญ้ามันเยอะ เม็ดมันร่วงมามันก็ไม่รอดเพราะว่า มันขึ้นนะแต่ว่ามันไม่รอดเพราะหญ้ามันเยอะ นี่ ไปเดี๋ยวยายจะเอาไปปลูกก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ มาทีนี้ก็เดี๋ยวจะ นี่ ถางตรงนี้ออก ตรงที่ปลูกหอมเนาะ บีทรูทไม่ค่อยขึ้นเลย เดี๋ยวดูก่อนถ้าได้ไปตลาดอีกจะได้จะซื้อ เมล็ดมาใหม่นี่เดี๋ยวจะ นะคะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบ เนาะ เดี๋ยวยายก็จะไปหาเกี่ยวหญ้าให้ไก่ก่อนนะคะให้อาหารไก่ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมา รดน้ำผัก ตรงที่เราเคยเกี่ยวแล้วมันขึ้นใหม่มันอ่อนๆ ตรงอื่นมันแก่แล้ว เกี่ยวเอาแบบ ตรงไหนที่มันมี ผักลืมผัว กินเก่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆไม่น่าล่ะโตไว นี่วันหนึ่งสองสาม สองสามไอเนี้ยเนี่ย ขนาดเล็กๆนะ โตไปจะกินเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวเอายาให้ก่อน ตกใจ ตกใจอะไร อันนี้ไม่ค่อยสนใจหญ้าเหมือน เหมือนเอ่อไก่ไก่ไข่นะไก่ไข่นะเอาหญ้าไปให้กินแต่หญ้าอาหารไม่ค่อยเท่าไหร่ไก่ไข่กับนกกระทานะเพื่อนๆอืม ส่วนอันนี้มันเป็นไก่พันธุ์เนาะเขากินแต่อาหารเม็ดหญ้าเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวนับดูนะกี่เดือน <laughs> เขาจะโตแค่ไหน แฟนยายบอกมีมีมีสัตว์เลี้ยงก็ดีเนาะ <laughs> ตอนเย็นๆก็ได้มานั่งดู <laughs> เหมือนแกะนั่นแหละเวลาเลี้ยงมันก็เพลินดีแหละเพื่อนๆเนาะ แต่เวลาฝนตกอะไรเงี้ยก็ลำบากแต่เวลาอย่างเงี้ยเพลินดีมานั่งดูเขากิน กินหญ้านะ ส่วนพวกนี้อาหารยังเต็มเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ยายเอา หญ้าลงให้แล้วเอาลงมาจากข้างบนเนาะ นี่เห็นไหม <laughs> สนใจยากกว่าอาหารอีกอาหารยายไม่ได้ให้นะยังเหลืออยู่เห็นไหม ให้วันละครั้ง ติดใจวันก่อนเปิดประตูชอบออกอะเนาะพอเปิดปุ๊บมีแต่จะออกอย่างเดียว <laughs> แต่ยายจะให้ออกมันก็มองไม่เห็นตอนนี้หญ้าสูง <laughs> มองไม่เห็นไก่ ส่วนนกก็ เห็นไหม อาหารยังอยู่ เขียวๆหมดมาเดี๋ยวจะเอาหญ้าให้หน่อย <laughs> มานั่งดูนกดูไก่กินหญ้ามันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆฟังเสียงนกร้องข้างนอก มายายรดแค่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ไม่ได้รดเยอะนะเพราะว่าดินมันยังเปียกอยู่มันแห้งแต่ข้างบนแล้วก็ไม่ได้รดหมดทุกอย่างเนาะรดเอาแค่แบบจำเป็นจำเป็น เพราะว่า ฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันตกมันตกไม่เยอะ นะ ดูก่อน ถ้ามันไม่ตกถ้ามันแรงจริงๆค่อยรดจริงๆจังๆนี่รดแต่ผักที่ปลูกใหม่ คิดถึงคิดถึง พี่หมื่นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่หมื่นหน่อยให้พี่หมื่นมาถ่ายรูปตรงดอกไม้หน่อย มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาเอฟฮัลโหลฮัลโหล เอฟ ซี หน่อย <laughs> Ja, komm mal hier, Foto, ich will Foto hier.
Was heißt Garten?
สวน
One,
สวน
Quan,
สวน
Quan, One.
สวนสวย
One D.
สวนสวย
Zwei D.
สวนสวย เมียสวย <laughs> นี่สวนสวยเมียดี <laughs> โอ้ยสวนสวนสวยอุ่นเมีย เมีย <laughs> เมียเมียดีเมียดีวะ
Genug, Palau.
พอแล้วเฮ้ยโมเมนต์คะ รดน้ำเสร็จพอดี สองทุ่มสิบนาทีนะคะ <laughs> รดน้ำเสร็จพอดีว่าจะไปปิดน้ำพอดีเห็นแฟนยายออกมาจากบ้านพอดี เลยใช้ให้เขาปิด <laughs> ใช้เขาปิดน้ำไปเราก็แค่นี้แหละเพื่อนๆนะ เข้าบ้านกัน เอ้ยดูดิ เพื่อนๆแบบ <laughs> อากาศมันไม่อากาศมันไม่ร้อนอ่ะนะ แบบ เดินเล่นออกกำลังกายในสวนมีความสุข เสียงนกเสียงนกร้องเจียวเจ้าเจียวเจ้า นี่ เดี๋ยว ทีนี้พรุ่งนี้ก็ทำการเกี่ยวหญ้า ข้างนอก แถว แถวดอกไม้ จะตอนออกก็ยังทำใจอยู่เนี่ยเพื่อนๆยังทำใจอยู่อุ้ยมันสวยเอ้ยอยู่ยายว่าจะไปถ่ายเนี่ยมันจะไอ้นั่นแล้วว่าจะไปถ่ายไร่เนี่ยไอ้ตัวนี้หน่อย ยังไม่ได้ไปเลยดูดิมันออกดอกจะหมดอยู่แล้ว ไม่ต้องไปถ่ายไร่ถ่ายในสวนยายก็ได้แล้วเนาะนี่ <laughs> ถ่ายในสวนเราเองก็ได้นะก่อนที่จะถอนทิ้ง <laughs> ดอกก็สวย กินได้อีกต่างหาก ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ ตะวันยังไม่ตกดินนะคะสามทุ่มสามทุ่มตะวันตกดินตอนสามทุ่ม